ครับผมสวัสดีครับ ตัวนี้เป็นหน้ากากหมูที่ว่าผมแล่ออกแล้วก็ไปต้มครับผมบ่ได้ถ่ายตอนแล่เลย นี่ป้ายหัวก็ยำแล้วก็กดสีแล้ว <laughs> นี่ครับผมตัวนี้ต้มนี่ไว้มักย่างครับมันหยุดตัวนี้ก็สิมา ตำบักหุ่งใส่กุ้งสดแล้วก็กุ้งลวกครับผม หน้ากากหมูกรอบครับนี่ แล้วก็เนื้อหมู
เหลือคือจิโน่บ่
ถ้านี่ขาดบ่ได้พี่น้องนี่ต้มเปียๆเลยหัวหมูใหญ่ๆ เดี๋ยวสิมา แหล่ครับผม อืม นี่ครับเดี๋ยวมาซอย หน้ากากหมูกรอบกันพี่น้อง ตัวนี้ก็เฮ็ดเรียบร้อยครับผมน้ำจิ้มมะขามเปียกมะนาวครับผมเปรี้ยวๆแซ่บๆนะครับซอยหมูเลย เต้เนื้อหมูพี่น้อง เต้อยู่คนละส่วนนะครับไอ้ หัวหมู เต้เป็นข้อหมู นี่ครับเดี๋ยวมาซอยไปเรื่อยๆครับนี่ครับหมูกรอบเรา หน้ากากหมูพี่น้อง กรอบเลย เดี๋ยวมาสาบกันครับมันเสียงดัง นี่ครับผมเรียบร้อย นี่ครับเป็นดังหมู เปิดเปียเลย ลองได้ เดี๋ยวเขาสิมาหลอกพวกนี้ เสียดายเลยก็สิเห็นบ่ได้ อ่ะ หลอด อืม เราต้องตอกตัวนี้ออกก่อนครับเขาค่อยสิงาออกได้ เอาสมอง
มันก็เป็นบ่ได้หนึ่งเขาบ่
อืมเช็ดเราโทษแล้ว
ฮะ เฮ็ดได้อยู่บ่ตอนโทรเข้า
ไป เดี๋ยวมาแกะกันพี่น้องฮ้อน นี่แต่เนื้อเลยครับ หัว ตัวแกะบ่หมดดอกจะมาแกะเอาแต่ที่เด็ดมันก่อน อือฮ้อน สอนเลยล่ะ โอ้มีหน่อยแท้เนาะ <laughs> อุจุหน่อยเดียวครับผม ไม่ค่อยจะมาแกะเข้าไปอีก นี่คือที่เด็ดครับผมตาหมู
หัวละพันสองก็หลายเนาะ
ถือกี่ตัวสัน
พันสอง
ที่เด็ดอีกพี่น้องแต่ปุซะละ ของแสบคือตาหมู
อันนี้ไว้ทำพรุ่งนี้เหรอมียาง
ที่นี่ก็คือสิกินบ่เหมือนดอกพี่น้องหลาย อุ้ยเยอะตกแล้ว
เออไปแล้วนะ ลูกพี่ไปแล้ว
เอาดอก โอเคครับผมเรียบร้อย นี่ครับซอยบ่เหมือนดอกพี่น้องเดี๋ยวค่อยสิไปอุ่นกินใหม่อีกเที่ยนึงมันหลายครับผม ตัวนี้ค่อยสิมาใส่ถุงเขาฟรีซไว้ย่างมือใหม่ครับ ย่างหมูกรอบ นะครับมันยั่วเลยบาน ทั้งกุ้งสดทั้งกุ้งลวกครับ หอมปลาแดก มาเทเลย น้ำยั่วๆ กุ้งสดอยู่ข้างล่างพี่น้องกับกุ้งลวก ตกแต่งหน้าจักหน่อย นี่ นับเรียบร้อยโอ้ยทั้งตำทั้งผักเฮา จิ้มหมูกรอบ อืม หมักใส่เกลือเสือบต้มมาแล้วก็มาซอยหมักใส่เกลือแล้วเข้าย่าง นะครับอืม ใส่สมอง
อืม ต้องเกลือ
หมูก่อนเลย อื
ว่าแรงเลย
ม
อืม
เจียวแซ่บ ที่น้องไปผลเพื่อโลกับผู้สาวพี่น้อง
บ่หุ่งหยาบพอ บ่กรอบด้วยหยาบอ่ะ
อืม เรื่องครับผม นี่ครับ อืม พวกนี้ย่างต้องพากินพี่น้องถ้ามันกรอบ มันนี้เพิ่มไขมัน
ทำมันล้วน
หมูหลวดๆนะ
ๆอืมอร่อย ไปทางไปเปลี่ยนไปทางบ่เปลี่ยนทางมาขึ้นมาได้ เอาไปด่า
ต้มหัวหมูคิดถึงบ้านเฮาพี่น้อง ต้มปูตา อืม
โอ้ยหน่อย
เพื่อเรามองกระดูกอ่อน
เปรี้ยวผักแล้ว
มองดูกอ่อนก็มีพี่น้องมองดัง
นี่ข่าวขึ้นผักโอ้มาขึ้นผักเลยว่ะ อิ่มแล้วบ่สนคนเลย อหย่างมันนี่
อืม
ตามันบ่
อืม
ทำเนื้อมันไม่ไขมันเนี่ยมันสิแสบอยู่ในหมูอันนี้เนาะ
ด้วย
มันมีแต่เนื้อโปดมันก็เลย หมูหนุ่มเนาะ หมูหวาน
หืม
อืมมาแล้ว กินอันอ่อนมาแบบนี้ อุ้ยใส่หยังอยู่บ่
อืม
เห็นไหมกระดูกอ่อนสิ
อืม
อืม
กินหัวหมูไปแล้ว สมองหมูหมูกับสมองงัวนี่สมองหมูนี่สิน้อยกว่า สมองงัวพี่น้องแต่ความแซ่บนี่ สมองหมูแซ่บกว่า
อุ้ยมันเป็นยาวเป็นพ่วง มันได้ซื้อมากินอยู่เนาะ แต่ว่ามันขี้คร้านแกะ
บ่แพงนะ
มัน พอกินอยู่
พัน
พันสองร้อย
พันสอง หก
สี่ร้อย
ตกประมาณ
สี่ร้อยกว่าบาท
สามร้อยกว่าสี่ร้อยบาท
สี่สามสิบสอง สามร้อยกว่าบาท
บ่แม่นหยังดอกมันได้หมดพี่น้องหนังหมูหน้ากากหมูมาต้ม
บ้านเขาขายหัวเท่าไหร่
ยำกรอบ มันถือกว่าบ้านเฮาอยู่บ่
พอร้อยบ่
อืมบ้านเฮามันสองร้อยบ่
บ่
บ้านเฮาจักบาทพี่น้องจังเม่นมาแหน่ <laughs> บ่ได้ซื้อด้นน่ะ กินร้อนๆก็แซ่บเดะนี่ หือ
อืมเอานอนละบ้าง หืม อิ่มหรือจะนอนอย่างเดียว
หือขวกหือ
ให้แต่แต่ให้กินสุดท้ายหมู
หือ
มันพอ
หือ
บ่ ปลาแดกหนัวครับบ่ อืมอืมอืม มันอยู่ขึ้นร้านเนาะ
หือ
อืม
นี่ขวกหยัง หือ โอ้อืม หืออืม อืม
บ่สิก็กินหยัง หือ จำกับน้ำปลาแดกสิ นัว
ต้มข้าวให้จนพอแห้งมาเอาอีกบ่ ว่ามันยำกระจก หืม เอาล่ะพี่น้องเอ้ย
งานซื้อสี่โตเหลือแค่หกพันเนี่ยนะ
แซ่บๆด้วยกันครับ อืมเขาก็แปด
คือได้หน่อยแท้
<coughs> ครับเขาตัวบ่ครับ
รอบหน่อยข่อยยังได้แต่สี่หมื่นกว่า
แบบมัน จะซื้อพันเจ็ดพันแปด
ของวันเสาร์
อืมแม่นหรือเปล่า สามเดือนจะเจอกันคลิปหน้า